ยกระขึ้นแล้วเอาตัวกลางนี้เนาะแทรกระวังรอเลยดิฮะดูงูอีเด้ออ่าขอบคุณข้าตัดไปสู้ค่อยมาสิค่อยไปค่อยมาดูเห็น,นบ่นกงูอัดเคล็ดอันถ้ามันเค็งก็เป็นปล่อยออกงั้นบ่มันจะมีน็อตเสาสองไปท้อกแดงอ่า เพลาขึ้นรถลากรึเม็นมัดมนี่เห็นบอกสู้ใส่กับรถล,ลากรอกาจะดีมัดนี่มัดนี่เบลล์ละสองตัวนี้เขาห้องวันรอเลยเนาะตัวนี้เขาห้องวันรอทวงเนาะตัวนี้เขาห้องวันทางหน้ารอนำเบลล์นี้เขาห้องวันเฟืองเดินหรือว่าทางหลังทานเขาสินยางทางใกล้เลยเป็นถ้าเบลลงนี้ไปบอกให้เบลลงน,นี้ไปคือวันไดน Đây, đây, mà, này sửng ma, nhỏ quân mất ở bất diệu nó bun tiên, phải sắp phải cho bung. Mm, mmm, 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 ป้ายน้ำปิงน้ำในมีอยู่นี่งอหน้ำจะอยู่นี่เนาะไข่ฟ้าตรงนีอ้ออกเบื้องนี้มันปัม๊มไฮดรอลิกอ่าน้ำมันไม่ยัง่งม,มันไล่น้ำมันในถาว์วาม,ามเบิ้งลูกบอน,นบอืมมันก็นอยู่กองทงั้งมันโอ้มาเบิ้งตัวนี้ก่อนมาไล่คนไล่คนมาที่นอกเวลาติดจัดห้ามออกจากนี้ขึ้น เด้อคันเอานี้ขึ้นติดบ่อได้จื้อไปเด้ออันนี้มันล็อกคันบังคับเอาขึ้นคันเอาล็อกแล้วม็นล็อกเลยเสียอว่าสบตีหมดเลยเนาะคันเาเอาขึ้นแล้วติดจากได้เลยมือเขามาทึกคันสวอกสวิงมีแค่นอกมันก็ะตำเนี่ยสมมุนว่าอดอยู่ไกลกันมันก็ตกําำกันเลยเนาะตัวนี้นะปั๊บเบาเด้อซีตัวนี่แมนบ่นอ่าตัวนี้มัน ตัวอิงหัวนี้เกาะขึ้นเนาะตัวนี้มันเลื่อนเบาตัวนี้เลื่อนมดตรงทนตัวนี้มันตัวนั่งเอาก้นขึ้นก้นลงเนาะอ่าตัวนี้มันปั๊บน้ำหนักเขาใส่สมมติว่าเฮาหมกสิบกิโลมูดตัวนี้หมามันซื้อลูกซ่อนนี่เนาะกันห้าสิบกิโลกับมุดไปอิงนิดนึงเพื่อว่าเบามันจะงวบเนาะเวลาขับนะ เวลายางต้นคุ้มต้นยมก็ยอมยามยอมยามไปเนาะนี่ละโซอ่าแล้วบัดนี้อันนี้มันปลดล็อกประตูเด้อเนี่ยคมลงสิเนาะรถแตรละคันจะอยู่นี่ได๋ไปดึงสิมดมือออกบ่ได้เด้ออ่าชื่อ่ไดเอาเอามานี่ไปแล้วตัวนี้วิธีกวดกาเนาะอ่า ตรงนี้กองอากาศขันเฮสิปเาอรมาดึงเนื้อมาเนาะแล้วก็ตบมาพี่นี่โอ้ยคิอฝุ่นบอสสมมุติว่าสิใส่กะตังเข้าไปแนนี้แล้วก็ตบมานี่ให้มันซากสิแล้วก็โยงเขาเข้าใจนี่มันซีดน้ำเะเวียนแต่ว่าซีดบ่อใดเลยเนาะรถหัวไล่ปีกกดิ๊บโยซีดเบื่อว่ามีน้ำมูกน้ำมันมันหัวมันจะซึมบอเนาะอ่า เขาใจเนาะตัวนี้น้ำยาเออันเอไปยึนกรโบกสร้างเอหมดแหละมันแปลงเนาะ,นอ,ะอ่ามียังจะขามบอวุ้ยไปตรงไหมขึ้นขึ้นขึ้นอ่อออเข้าไปเนาะมาค้างนี้นี่แหละการบวดบาัทฑส่าเนาะคนติดตังจับ ทางนี้ละเม็ดกดการน้ำมันไฮดรอลิกถ้าเป็นอันนี้นีอว่ามันบ่อแห้งวิธีกดการมันเย็ดแค่นลูกซุดงาบวงจำเอาลงดินเนาะแล้วมาเบิรงให้มันฮอร์ีีที่สองคันเราเอาเครื่องอแห้งสิระบบบ่ให้เหยียดเบียดเด้อคันมันอยู่ระหว่างกลางทีนี่ได้คันมันลุดทีดลุ่มแล้วบ่อให้เหยียออตอนนี้ปั๊มไฮดรอลิกเนาะ ตัวนี้แล้วมันทั้งน้ำมันไฮดรอลิกทันโฮซีฟิดดังกับอิสุกองนี่ตัวนี้เป็นบอลเติมเนาะตัวนี้มาันทาั้งกระสวนทันโฮซีฟิดดังกับอิสุกองนี่น็อตมีดังเนอะพวกเราท่ามเมื่อกี้จืวมาได้อือมียังบอยะาคามอ่ะมีบอยบอยเอ้มีไปตัวไม้อ่าตัวนี้อันเดียวกันเนาะ อันนี้น้ำมันมันขึ้งๆเนาะตัวนี้เนีม่น่าบอลเติมกระลัดวงเดือนมันเนาะเวลาเขาลุยน้ำลุยหยัางแล้ววีดังอ้อเลอยพอมาเติมใหม่จากกิโล14อ่า14กิโลเนาะแต่วานี่วงเดือนทุกๆ500สมองคอยมาอัดเขาเทื่อนหนึ่ง5บาทมีจักจุด อัดวงเดือนหืมโจิโมจิส่จุดไงนะสมมติว่าเอาอัดนี้แล้วก็สวิงไปข้างนั้นมันก็ปินไปพุน่นอัดนั้นหนึ่งแล้วก็สวิงไปทางหลังเป็นสามข้างนั้นเป็นสี่เต่ว่าห่วงพรมจุดเดียวนี่แหละแต่ว่างสวิงไปหนึ่งขันวิธีเอาอัดกระเล็บใช้อันนี้นี่เลยมันห้าบาท คันสลักไงคือไปแค่ันดีให้มันสิบบาทเจอะไรคันเขาอัดหลายนี่มันมันนี่หอมอาจจะกองสิเด่นัวอนี่งย้อยจะหัวไดไไม่ว่าอ่าพอนเติมน้ำมันกระส่วนอยู่นี่ใส่ปั๊มดูดดูดกันนี้เนาะขันท้าก็ได้มาใส่ทุกทุกวันจันทร์ตอนเช้าหรือมันหูเป็นอ่ดีเมื่อเขาจี่ไนี่เขาต้องเปิดฝ้าทั้งน้ำมันกระส่วนออกก่อนเพราะว่าเขาดูดเข้าไปมันจะมีไอแกส เนาะตึงขึ้นตึงขึง้นข้งน้ำมันระเบิดต้องปล่อยอาการมันออกก่ลกระจะยทีอ่อ่าขึ้นไปเทิงกดกาบ,บังน้ำมูกน้ำมันมาเลยนะตัวนี้กองกระสุนเนาะนี่แหละคุณได้ว่าถ้าว่าปัมา๊มแยกรถขันเลื่องอยู่ตัวนี้นี่นี่สีดำที่บอกการวัดตีตัวนี้คือการเขี่ยวอันมันแยกนี่ มาตัวนีนะ้น้ำมันเฟืองสวงิงอันนั้นจะอยู่กับแค้นคือกัน